ริสุปทากินังกายกรรมัง กินัง กัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวานรพันตเท ปทากิเนชยันโตโพธิยัง เตสกยานังนันทิวัฒโน วังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเก เสปทวิโปคะเลอภิเสเก อาปะโตปโมทาติสุนาคาตังสุมังคารังสุปภาตังสุโมติตังสุขโต โมโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทากินัง ยะกัมมังวาจากัมมังปทากินังปะ กินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวะนารพันตเท ปทากิเน สยันโตโพธิยา เตสกยานังนันทิวัฒโน
วัง
ตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเล
อราชิตบันลังเกติเส